ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ นาฬิกา Casio G-Shock รุ่น dw5700 BBMB นะครับ ซึ่งตอนแรกตัวนี้เป็นตัวกระจกสีทองนะครับ แล้วก็กรอบสายเป็นสีดำนะครับ ซึ่งผมได้นำมาคัสตอมใหม่เป็นจอสีแดงนะครับผม ใส่บาร์กันชนสีแดงนะครับ กรอบสายเป็นสีแดงสดนะครับ เงานะครับ แล้วก็ส่วนตะขอและรัดสายเป็นสีทองนะครับผม ซึ่งสายอันนี้เป็นสายแบบเส้นใหญ่นะครับ ต้องใส่รัดสายกับตะขอที่เป็นอันใหญ่นะครับ เหมือนรุ่น dw 6900 นะครับผม ครับก็จบรีวิวแค่นี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ